สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาชิมมะม่วงอีกหนึ่งตัวครับ มะม่วง ฮารุมมานิสนะครับ ชื่อฮารุมมานิสนะครับ จะมาลองชิมดูนะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ชิมนะครับ ที่จริงก่อนหน้านี้ผมชิมไป2ผลแล้วนะครับ มันหอมมากนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ วันนี้ก็เลย มาผ่าปอกให้เพื่อนๆ ได้ดูนะครับ ว่ามันเป็นสีแบบนี้เนื้อแบบนี้นะครับ ฮารุมมานิสนะครับ หอมมากครับ หอมมาก ฮารุมมานิส หวานมากครับ หวานมาก่อนเลย อร่อยครับ ฮารุมมานิสนะครับ ใช้ได้ครับ อร่อยครับ